สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้จัดแสดงนวัตกรรมเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยผลงานเด่นได้แก่การประยุกต์ใช้แสงซินโครตรอนในการวิจัยและพัฒนาหน้ากากผ้าไหมเพื่อทดแทนหน้ากากทางการแพทย์โดยการใช้แสงซินโครตรอนวิเคราะห์โครงสร้างสามมิติเพื่อออกแบบหน้ากากผ้าไหมปักธงชัยสำหรับทดแทนหน้ากากทางการแพทย์และสามารถป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม ศูนย์จุดสาม ได้มากกว่าร้อยละแปดสิบ รวมไปถึงผลงานการพัฒนาชุดทดลองการซึมผ่านของอนุภาคสำหรับหน้ากากของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งได้ประยุกต์ใช้กล้องความเร็วสูงในการทดสอบการซึมผ่านละอองไอจามกล้องมีความเร็วอยู่ที่ สองร้อย เฟรมต่อนาทีซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการวิเคราะห์ภาพสำหรับการทดสอบหน้ากากโดยการจัดแสดงในครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณอาคารบริหารภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนอกจากนี้ทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนยังได้ร่วมพัฒนาอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือว่าชุด พี พี อี ร่วมกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีตู้สำหรับตรวจและคัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อแบบความดันบวกและแคปซูลสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อความดันลบที่ได้ส่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในการใช้รับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า